การเข้าระบบสหประชาชาติเนี่ยทำให้ไทยสามารถโต้แย้ง ถ้าพูดถึงความเสียเปรียบได้เปรียบในเรื่องการลงทะเบียนก็ก็ไม่ได้มีผลว่าเราเข้าระบบเราลงทะเบียนอยู่ในฐานข้อมูล แล้วก็ใช้อ้างอิงกันในการต่อสู้นะครับ แต่ว่าถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล นะครับรัฐบาลที่จะเข้ามาก็ตัดสินใจได้แต่ขณะนี้ไม่มีการเปลี่ยนสถานะไม่ได้เพิ่มน้ำหนัก นะครับให้กับทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่จริงๆแล้วถ้าจะมองแล้วจะทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ในการ นะครับ ปกป้องตัวเองนะครับเรา สามารถที่จะ ชี้แจงได้เพราะว่าไม่อย่างนั้นกัมพูชาก็จะชี้แจงฝ่ายเดียว
อืม
ร้องศาลฝ่ายเดียวแล้วก็เราไม่มีเอกสารอะไรที่เข้าระบบเราก็ไม่รู้จะไปอ้างอิงอะไร
ไอ้ตอนที่บอกว่ามีการขึ้นทะเบียนเนี่ยรู้สึกจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเหมือนกับเรามีการสู้คดีกันอยู่กับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาอันนี้เข้าไปเพื่อที่จะได้ใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงในการที่จะต่อสู้กับกัมพูชาในคดีที่เข้าศาลโลกในช่วงเอ่อปราสาทเขาพระวิหาร
ใช่ครับแล้วก็เป็นการดำเนินการ
อืม
เขาเรียกว่าเหมือนกับในเชิงธุรการของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
อืม
เราก็ต้องลงทะเบียน MOU ไว้ นะครับเพื่อให้เรามีโอกาสในการต่อสู้ก็ไม่ได้มีการระบุว่า
ค่ะ
นะครับ MOU ที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับไม่เป็นคุณกับฝ่ายเรา